กูเหลือไงนี่ เอ้ย นี่ครับ เอ้ย เฮ้ยนั่น เฮ้ยราชครูไม่เกี่ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยราชครูไม่เกี่ยวเฮ้ยไปตีหัวราชครูได้ไงล่ะเฮ้ย ราชครูไม่เกี่ยว
เฮ้ยหยุด
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหดูหัวราชครูเลยครับ
ไม่ได้เรื่องกับสักคนเดียว
นี่ดูหัวราชครูเหมือนหมานอนทับขี้เป็ดอะ
ราชครู ราชครูอยู่ เฮ้ย มึงสองคนอ่ะ มึงเอายศราชครูไปใส่กูรู้ แต่ชุดโง่มึงเอายศอะไรไปใส่ฮะ เฮ้ยเอายศมาคืนราชครูเขา
โอ้โห
ราชครูได้ยศนี้ไว้ได้ไงเนี่ย
ไอเอายศกูไปใส่ไม่ว่าหรอกแต่ถามว่าตีตากูทำไม ล่อซะหน้ามืดเลย